สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้หมออีทจะพาท่านก้าวเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขา ลำน้ำว้าที่ไหลเอื่อย สายหมอกที่ลอยอ้อยอิงอยู่รอบตัว ท่านจะวางภาระหน้าที่ทุกอย่างไว้ข้างนอก และก้าวเข้ามาจมอยู่กับธรรมชาติ จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่คือสปันค่ะ ถ้าพูดถึงสปันแล้วต้องนึกถึงแหล่งโอโซนชั้นดี ธรรมชาติที่งดงามพิสุทธิ์ ผู้คนที่มีมิตรไมตรีอย่างบริสุทธิ์ การดำดิ่งอยู่ในสปัน เหมือนการทำให้เข็มนาฬิกาของท่านช้าลง ช้าลง และนี่คือที่พักที่หมออีอยากจะแนะนำให้การหยุดเวลาของท่านมีความหมายมากที่สุด ที่นี่คือคีรีวารีบูติกรีสอร์ทสปัน คีรีวารีบูติกรีสอร์ทเป็นที่พักเปิดใหม่ ริมแม่น้ำว้า ที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขา อยู่ริมทางเข้าหมู่บ้านสปัน เป็นที่ที่จะมอบความผ่อนคลายให้ท่านอย่างที่สุด ในความ luxury และ unique ที่นี่มีที่พัก2โซน ด้านบนติดทางเข้าจะเป็นโซน Boutique Duplex House มีทั้งหมด 6 หลัง ราคาหลังละ 6,500 บาทต่อคืน ส่วนด้านล่าง ริมแม่น้ำว้า จะเป็นโซน Luxury Tent Camp มีทั้งหมด 6 หลัง ราคาหลังละ 8,500 บาทต่อคืน Luxury Tent Camp เป็นแคมป์กระโจมที่ใหญ่มาก ใหญ่และมั่นคงจนเหมือนเป็นบ้านทั้งหลัง ที่สำคัญห้องน้ำก็กว้างมาก มีอ่างอาบน้ำพร้อมบริการตีฟอง ให้ท่านนอนแช่น้ำ ชมวิว ลำน้ำว้าอย่างมีความสุข แต่ละหลังมีรั้วกั้น แบ่งขอบเขตชัดเจนให้ความเป็นส่วนตัว มีสวนหย่อมให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เมื่อก้าวผ่านประตูเข้ามาพบกับล็อบบี้ ก็จะพบกับสไตล์ที่ unique โดดเด่นและบูติกที่สุด บริเวณนี้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารเช้าและอาหารค่ำกับวิวพันล้าน บ้านพักของเราอยู่ในโซน Boutique Duplex House อยู่ชั้นบนริมถนนทางเข้า ลากกระเป๋าเข้ามาได้เลยค่ะ มีทางเดิน มีสวนหย่อมให้หย่อนใจ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านกันดีกว่านะคะ เอ้า เจอพี่เอก ไปไหน ไปไหน ขี้เหรอ เอ้า ไม่ต้องวิ่งไปขี้ด้วยอ่ะ เรามาถึงที่พักที่สปันของเราแล้วนะคะ ที่พักเปิดใหม่เลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ชื่อคีรีวารีบูติกรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูได้บ้านแล้ว เราอยู่เป็นบ้านนะคะ เป็น สามหลังเลย มีบ้านทิวเขาทิวข้าวรวงข้าว อันนี้บ้านเรารวงข้าวขึ้นมานะคะ นี่ดีมากเลยค่ะ มีสองชั้น ก็คือชั้นลอยจะเป็นที่นอน แล้วก็ข้างล่างก็เป็นที่นั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอลังการมากค่ะ ใหญ่ใหญ่แบบห้องนอนได้เลยอะค่ะ อลังการมาก อยากบอกว่า amenity ของเขาสบู่แชมพู ครีมนวดผมเลิศมากค่ะ แล้วก็ระเบียงก็ชมวิวแบบสวยมาก เห็นแม่น้ำเลยค่ะ ใครเอ่ยจ๊ะเอ๋ อุ๊ยบ้านพักเราสวยไหมคะ
สวย
เอ้ย แม่ชอบไหมคะ
ชอบ
เห็นภูเขาไหมคะ
เห็นภูเขา
แล้วเห็นแม่น้ำไหมคะ
เห็นแม่น้ำ
เอ้ยดีใจจังเลย อุ้ยคืนนี้เราต้องนอนหลับฝันดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ้ย เนี่ยค่ะแม่น้ำ อุ้ยแบบฟินมากค่ะ ตอนเย็นเราจองอาหารไว้ที่ร้านห้องอาหารเดี๋ยวไปทานอาหารเย็นกัน ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ มื้อค่ำวันนี้นะคะที่สปันของเรานะคะ
พูดเลย
ก็เราทานที่พักของเราเลยที่คีรีวารีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีร้านอาหารที่แบบรสชาติแบบพรีเมียมมาก แล้วก็แบบอาหารเมนูแบบ สุดยอดจริงๆนะคะ เก๋ไก๋มากค่ะ ดูสิคะ นี่คือ signature ของเขาเลยนะคะ
นี่
เป็นราดหน้า ราดหน้าอะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่ามันลอยฟ้าน่ะดูสิ
ค่ะ มันลอยฟ้าจริง
ตะเกียบมันลอยได้เลยอะค่ะ
ๆ ค่ะ
แล้วก็อันนี้หลนปูค่ะ
เห็นไหม
ยำอะไรนะ
ยำถั่วพู
ถั่วยำหัวปลีค่ะ
ยำหัวปลี
แล้วก็
ค่ะ
น้องอันนี้อะไรคะ ข้าวผัดคีรีวารี
ข้าวผัดคีรีวารี
มี signature อีกแล้ว สุดท้ายก็คือ
ต้มยำไหมคะ
น่าจะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไหนพี่แขกลองดู
เดี๋ยวพี่แขกลองชิม
แต่ไม่เอา
ดูสิ
ไปแล้ว
อ๋อต้มยำปลากระพงหรือเปล่า ใช่ใช่ ต้มยำปลา
ต้มยำนะคะวันนี้ป้าแขกมาในธีมอะไรคะ
ค่ะ อุ้ยธีมชาวเขาค่ะเรามาถึงแหล่งแล้วเราต้องแต่งนะคะสวยไหมคะ
เจ้าวันป่าใบเขียว ข้าวต้มยำพันเขียวคบมาใหญ่
มีเพิ่มเติมมาสองอย่างค่ะอันนี้ไข่เจียวคีรีวารีแล้วก็
แขก คีรีวารี มันฟูมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะฟูน่าทานมาก
ตายแล้วมันแบบว่าแบบ
เดี๋ยวเรามาดูว่าฟูแค่ไหน
อลังมากด้วย
ค่ะค่ะ
อลังการมาก
แล้วก็ นานเห็นไหม ดูสิน้องออม
ลองดูสิคะ
ต้องถ่ายใกล้ๆ ลองดูซิโอ้โหฟูมากเลยค่ะ
ก็แบบแนะนำเลยนะคะใคร
ค่ะ
มาพักแบบ
อันนี้ไข่เจียวคีรีวารีนะคะ
อยากพักที่พักดีๆอาหารอร่อยอร่อย
เมนูแนะนำของเขาเลยค่ะว่ามาแล้วต้องทาน ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือคั่วเห็ดรวม ค่ะนี่เมนูสุขภาพนะคะเห็ดหลายชนิดมารวมกัน
คั่วพริกเกลือ
คั่วพริกเกลือเห็ดรวมสุดยอดเลยค่ะ
อันนี้เมนูสุขภาพไหมคะ
สุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะพวกเรา
อ๋อไอ้แก้วสูงๆนี่
เนี่ยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
สุขภาพไหมคะ
เพื่อสุขภาพ
สุขภาพค่ะเพื่อสุขภาพค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
แต่ถ้าเยอะเกินไปก็
สุขภาพเสีย
อันนี้คืออะไร
สุขภาพเสียนะคะถ้าขนาดนี้ก็พอได้ค่ะ <laughs> อย่าเยอะกว่านี้ค่ะ
ให้ชาวเขาคนนี้หน่อย ช
อ๋อครึ่งแก้วเอ๊ะ
าวเขาลงมากินเบียร์ได้เนี่ย
เอ๊ะครึ่งแก้วแบบเล่นเส้นนั่นเนี่ยโอ้โหยาวเลย
ที่หมู่บ้านเขาไม่ว่าเหรอฮะ
ขอนิดหนึ่งนะคะ แค่นี้แหละค่ะ
หนีหมู่บ้านลงมากินเบียร์ ท้ายด้วยเมนูของเราเมนูสุดท้ายของเราวันนี้นะครับยำผักกูดกุ้งสด เหมือนกุ้ง
อุ๊ยอะไรนะยำมะกรูด
ผักกูด
เอาเหรอ
ยำผักกูดมาน่านมาน่าน
ผักตูดไอ้
มา ภูเขามาอะไรเงี้ยต้องกินพวกผักอย่างนี้นะครับหากินยากนะเมืองไม่ค่อยมีนะครับ
หน้าตาน่าทานมาก
มันแถวไหน
ต้นมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปหาต้นกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
อืม
ยามเช้าที่สดชื่นนะคะที่คีรีวารีสปันหมู่บ้านสปันนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะคะ วิวพันล้านมาก ดูสิคะ จริง ๆ วันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยจะมีน้องๆนักดนตรีจากโรงเรียนเนี่ยมาเล่นดนตรีโชว์เล่นดนตรีสดตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็จิบกาแฟยามเย็นได้แต่ตอนเช้าก็สวยนะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำว้านะคะ แล้วก็มีภูเขา ล้อมรอบ สวยมากค่ะ ลงดีกว่า แต่เขาบอกว่าอันตรายห้ามลง หมายถึงว่าคนอันตรายห้ามลง คนไม่อันตรายลงได้ <laughs> คีรีวารีก็มีสปาด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสปา เขาบอกว่าแบบ คือสปาของเขาเนี่ย เป๊ะมาก เพราะว่ามีพนักงานเนี่ยมาจาก มาจากกรุงเทพเลยนะคะ แต่เราไม่ได้ลองเลยอะ เวลาน้อยอะค่ะ คราวนี้เราก็ ไปดูทางเข้าก่อน ที่จอดรถเนี่ยจอดนอกรั้ว แต่ว่าตรงนี้เป็นที่ของเขาเองนะคะ คือเจ้าของคีรีวารีเนี่ยเขาซื้อที่มาซื้อที่ไว้ 5 ไร่ค่ะ ทางเข้าค่ะ นี่รถเราเอง
นี่คืออาหารเช้านี้ที่พัก คีรีวารีนะคะ มีขนมจีบค่ะ เขาให้เลือกได้4อย่าง ขนมจีบ1ละ ไข่กระทะ2แล้วก็แซนด์วิชไข่ม้วน แล้วก็ข้าวต้มหมูค่ะ นี่แล้วก็ถ้าเกิดไม่อิ่มสามารถสั่งเพิ่มได้ เจ้าของน่ารักมากค่ะ สปอร์ตมาก แล้วดูสิคะเนี่ย ที่ใส่มาโอ้โหสวยมากเลยค่ะ ไม่เคยเจอที่ไหนแบบนี้เลย สุดยอดค่ะ ไอเดียบรรเจิดมาก เยี่ยมเยี่ยมค่ะ